พี่ไม้ พี่ไม้ไป พี่ไม้ อุ๊ยน่ากินจังเลย
ผลไม้รัศมีแขเหรอคะ หนูค่ะลูก มันฝาผลไม้พี่ค่ะลูก ใช่ค่ะ
อ๋อหนูนึกว่าเป็นที่
อ๋อไม่ใช่ค่ะลูก ไม่ใช่ค่ะปีบลายค่ะค่ะลูก
วันนี้นะคะมากินข้าวกับซุปตานะคะ อ้ามอ้ามเนี่ยอ้าม สวยมากเลย ซุปตา
ว่าแกกูแน่เลย